สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาให้ดู ไร่ข้างเคียงนะครับ ความชื้นนะเวลาเกี่ยวเนี่ยความชื้นก็พอได้นะครับเวลาหยอดมาก็ขึ้นแหละ แต่ว่าผมไม่เลือกวิธีนั้นนะครับผมจะไถดะเลยนะ ไถดะเสร็จใส่น้ำครับไถอีกรอบนึงแปรนะ ปั่นหยอด เพราะอะไรครับท่านผู้ชมรู้ไหมว่า เวลาการหยอดข้าวโพด ต่อเนื่องนะครับ หยอดข้าวโพดต่อเนื่องเนี่ยมันมีปัจจัยที่ทำให้ผมทำไมถึงต้องดึงน้ำก่อนนะครับ นะหรือไถก่อนนะไม่ใช่ว่าหยอดเลยนะ ท่านผู้ชมฟังไว้นะครับ ท่านผู้ชมรู้จักเขาว่า คำว่าข้าวโพดเลื้อไหมครับ ข้าวโพดเลื้อก็คือข้าวโพดที่ อยู่เป็นฝักนะครับข้าวโพดฝักนะที่ มันจะตกหรืออะไรก็ตามนะครับที่รถเกี่ยวพ่นออกมาอันนี้ไม่ใช่รถเกี่ยวนะนี่ยังเป็นฝักนะแล้วก็รถปั่นมาตีแตก ท่านผู้ชมดูนะครับทั้งไร่นะครับ เนี่ย แล้วเราถอนยังไงครับนะ ถอนยังไงครับนะเดี๋ยว เราจะรู้ไหมครับว่าต้นไหนข้าวโพดจริงข้าวโพดปลอมข้าวโพดแท้ข้าวโพด มันต้นขาวเหมือนกันหมดนะมันไม่เหมือนว่าข้าวโพดหวานข้าวโพดแต่ละพันธุ์นะถ้าปลูกพันธุ์เดิมเนี่ยมันก็มองไม่ออกนะครับ เนี่ย รู้จักคำว่าข้าวโพด เลื้อนะครับเนี่ยมาให้ดูละ ทำไมถึงดึงน้ำก่อนทำไมดินชื้นแล้วทำไมไม่ไถทำเลยหยอดทันทีเลยก็ดูเอานะครับ ผมต้องล่อให้ไถล่อ ให้ข้าวโพดเลื้อมันขึ้นก่อนแล้วเราก็ไถไปอีกรอบนึงนะ จากนั้นก็ ปั่นหยอดเอานะพอเราผมหยอดไปปุ๊บเนี่ยจะไม่มีข้าวโพดเลื้อหรือน้อยมาก 10% ไม่ถึงนะครับ อ่ะมาให้ดูแล้วนะ มันก็จะประมาณนี้นะวิธีแก้บอกแล้วนะครับ ให้ไถก่อนนะดึงน้ำแล้วก็ปั่นหยอด ถ้าคนทำปีละครั้งมันไม่ต้องซีเรียสนะครับทำปีละครั้งไม่มีปัญหานะครับ ถ้าทำต่อเนื่องนะ ทำเลยเนี่ยนะครับ ต้องพึงระวังไว้นะครับแล้วมันมหาศาลนะครับ3ไร่ อย่างผมทำ10ไร่แล้วถอนยังไงไหวนะครับ เอาจอบสับได้ไหมมันก็ได้นะครับ แล้วทำยังไงไหวอะนะ เราแค่เสียเวลาแค่วันสองวันแล้วก็ได้เนียบกว่าแล้วก็เวลาข้าวโพดจริงกับข้าวโพดเลื้อเนี่ยมันข้าวโพดเลื้อมันโตเร็วกว่านะครับ คือถามข้าวโพดเลื้อเนี่ยมันได้ไหมก็เนี่ยถ้าเป็นข้าวโพดจริงถี่ขนาดนี้มันก็ไม่ได้นะครับข้าวโพดเลื้อมันก็ไม่ได้เต็มร้อยนะครับ นะมันออกฝักแหละแต่มันไม่เต็มร้อยนะมันจะไม่เกิน 50% นะครับฝักอะ อย่างฝักจริงเนี่ยหยอดข้าวโพดจริงเนี่ยได้3ขีดข้าวโพดเลื้อก็ประมาณขีดนึงขีดครึ่งนะครับ บางทีก็เป็นตัวผู้นะฝักไม่ออก ท่านผู้ชมก็ดูเอานะครับพิจารณาเอาว่ามันจะไปแบบไหนนะจะทำกันวิธีแบบไหนนะครับแต่ก็บอกเลยว่าทำปีละครั้งไม่มีปัญหาไม่ต้องมาซีเรียสเรื่องนี้นะครับแต่ว่าคนที่ทำติดต่อกันแบบผมเนี่ยคอยดูคอยระวังไว้นะครับข้าวโพดเลื้อทั้งแปลงนะครับ นะครับ ทั้งแปลง แล้วเราจะถอนกันยังไงครับ แค่ข้าวโพดไร่เดียวผมก็ขี้เกียจถอนแล้วนะครับ มันไม่ไหวนะเนี่ยถอนเนี่ยทั้งแปลงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งนู่นข้างบนกลางนู่นเขต แล้วทำกันยังไงอ่ะจะทำยังไงกันนะครับ ทำกันแบบเนี้ยนะ ก็ต้องจอบดายถอนแต่งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าทำมีแปลงเยอะๆ40 30ไร่100ไร่ แล้วทำกันยังไงไหวครับ ผมก็ต้องหาวิธีที่มันง่ายนะ มันง่ายกว่าการที่จะมานั่งถอนนั่งแต่งนะครับ แค่นั้นเอง นะแต่ละวิธีของผมที่นำเสนอท่านผู้ชมเนี่ยมันมีปัจจัยนะครับ ทุกการกระทำมันมีปัจจัยแล้วมันส่งผลไปถึงยันเกี่ยวนะยันผลผลิตของท่านนะครับ ควรพิจารณานะครับ ถ้าสงสัยก็โทรมาถามนะครับ ดีกว่ามาเจ็บอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยทั้งนั้นเลย ถอนยังไงไหวอะครับ ถอนยังไงไหวอะ เราไม่รู้เลยว่าข้าวโพดไหนมันข้าวโพดจริงข้าวโพดแท้ข้าวโพดปลอมนะครับ แค่นั้นเอง อ่ะเดี๋ยวก็วันนี้ก็หยอดแหละนะครับ เมื่อกี้ฝนลงนิดหน่อยก็เป็นอุปสรรค ถือว่าฝนมันเว้นให้นะครับก็เดี๋ยว แปลงนั้นเนี่ย นะครับ จะ ไปแบบไหน เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอน นะ มันก็ระดับเซียนๆเนี่ยยังไงก็แพ้ฝนนะครับ ขอให้เซียนยังไงก็แพ้ฝนอยู่ดีนะครับ ทั้งๆที่มันไม่มีฝนเลยนะวันนี้มันก็มีหลงมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ นะก็เอาถือว่า เรามาหยอดเย็นๆนะครับ หลังจากเสร็จงานรับจ้าง ถ้าเราหยอดแต่เช้าแล้วมาตกอย่างเงี้ยแล้วพรุ่งนี้แดดออกนี่ก็ ต้องหยอดใหม่เหมือนเดิมนะครับ แค่นั้นเอง เพราะว่าถ้าฝนตกพรมๆอย่างเงี้ยแล้วแดดออกพรุ่งนี้นะครับ เรียบร้อยเลยหน้าดินผิวดินก็แข็งนะครับ ต้นข้าวโพดไม่สามารถขึ้นได้ ไม่ว่าเราจะหยอดตื้นหรือหยอดลึกหยอดกี่เซนก็ตามนะครับ แค่นั้นเอง ยิ่งเป็นดินทรายก็ยิ่งไปใหญ่นะครับ เนี่ยมันจะมีความเสี่ยงอยู่เรื่องนี้นะครับ ถ้ามันพ้นโตประมาณนี้แล้วเนี่ยก็จบนะครับ ถ้าเราปรับที่ดีอะไรดีหมดแล้วนะ แค่นั้นเองนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันมาถึงทุกวันนะครับนะก็ หวังว่าจะติดตามไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะถึงจุดหมายที่เราตั้งไว้นะครับนะจุดหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อยากทำ10 ไร่อยากได้3 ตัน4 ตันก็ว่าไปนะครับ อยากทำแบบนี้ให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยมันทำตัน5 2 ตันก็ดีแล้วนะมันแล้วแต่ว่าเรามี ที่สภาพพื้นที่มันเอื้อแค่ไหนนะครับ ที่เราจะได้มากนะไม่ใช่ว่าไม่มีน้ำแล้วอยากหวังจะ2 ตันขึ้น มันเป็นไปไม่ได้ impossible นะครับ มันเป็นไปไม่ได้ นะครับ มันยากนะ คือ ต้องดูด้วยนะครับว่าหน้างานของเราเป็นแบบไหนนะพื้นที่ของเรามีน้ำพอไหมอะไรไหมนะครับ แค่นั้นเองนะ เราซื้อพันธุ์มา ค่ายที่มันดังๆไหมนะครับ มันก็ต้องเลือกตั้งแต่การเตรียมดินแล้วนะครับ เลือกพันธุ์เลือก ปัจจัยหลายอย่างนะครับ ที่มันทำให้เราได้ผลผลิตสูงนะครับ แต่เนื่องแล้วก็ นะครับสำคัญที่สุดคือการใส่ใจนะครับ ถ้าเราทำอะไรไม่ใส่ใจทุกอย่างมันก็ไม่ได้ดีนะแค่นั้นเองนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ